โหดๆต้องตัวนี้กัดเป็นสิบรอบไปชมกัน
ตัวเลขมาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วตัวเลขอ่ะนี่ กบยางออดบอลของนาพลลัวไม่ทันได้อัดคลิปเลย เดี๋ยวรอชมได้เลยครับผมรอชมในไลฟ์ นี่ตัวเลขมาถึงแล้ว แต่งที่ดีๆหน่อย อากาศร่มๆเลยครับผม อากาศไม่ร้อนคนดูสามสี่ร้อยเลยเมื่อกี้ อยู่ๆโทรศัพท์ตัดลงไปเฉย
ตีปลายางจีนลงไปเนื้อยาง ที พี อี ผมบอกเลยช็อตนี้กัดใต้น้ำ อย่างโหดรอรับชมได้เลยนะครับ จังหวะนี้เริ่มจะมีอาการแล้วครับผม
แต้มแรกกัดกบยางออดบอลผิวหนังครับผม
รอดีๆรับชมกันดีๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะครับคนดู รอดูได้เลยผมบอกไว้กัดฟองขึ้นฟอดเลยอ่ะ
กัด กัดกัด
กัดโหดมากจังหวะนี้กัดแล้วผมก็ส่งสายวัดครับผมจื้อเต็ม
กัดอยู่อยู่นะอยู่ อยู่มาอีกแล้วแต้มที่สองครับผม
แก้มไปเลยครับผมปลายางจีนครับผม
ปลายาง จีนเป็นไงครับผม ปลายางจีนลงไปในคอเลยครับนะแต้มที่สองมาอีกแล้วแก้มแตกมาเลย นี่
เอามาขายไหมเมคา
ผมบอกว่ามีแต่บาคุใครจะเอาทักมาได้เลยบาอุ้ยตามตามตามกัด กัดนะลอยมาเลยลอยมาเลย ลอยมาเลยนะไอ้เหี้ยวิ่งออกมาวิ่งออกมาโฉบเลย แก้มแตกเป็นไงครับผมสวัสดีครับ มันต้องหยอดหลุมเอาครับผม มันต้องหยอดหลุมเอาผมเพิ่งได้ไลฟ์เองเพิ่งได้ขึ้นนี่ เดี๋ยวผมปักตะกร้าลอกให้ครับผมใครสนใจลอกตัวไหน
กี่ตัวแล้วนะ
สี่ตัวแล้วเฉพาะผมอะรวมแล้วหกตัวเจ็ดตัวแล้ว หกตัวแล้วก็นะ มันต้องหยอดอุ้ยกัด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 โอ้โหจะดู โอ้โหจะดูกระโดดกัดเห็นไหมนะ จะดูหรือจ้อนใจวะ โอ้โหกระโดดกัดเลย กระโดดกัดไม่โดน นั่นนั่นนั่นกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว อุ้ยกัดไม่โดนอีกอะไรวะ กระโดดกัดเลย กัดไม่โดน
กบยางครับ
กัดอีกแล้วโอ้โหกัดไม่โดนอีกผมว่าแล้วหมายแบบนี้ต้องเคาะเคาะเอา โดนแน่ อุ้ยกัดกระชากลงไปเลย ไอ้บ้ากัดกระชากลงไปเลยอุ้ยกัดกัดอุ้ยกัดไม่โดนเหยื่อลอยขึ้นพอดีนะดู โอ้โห
พ่อหมดยังหน้าปาย
ยัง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 กัดไม่โดนเหยื่อลอยขึ้นน้ำพอดีอ่ะ ต้องโดนแน่ตัวเนี้ยเชื่อผมดิ กัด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 โดนปะ โดนดินะโดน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 รออะไรอ่ะ กระสงชิบหายกูรอมาตั้งนาน ไอ้เหี้ย ทำเอากูระแวงไปหมด
หมายเด็ดเสร็จนะ
นี่เสร็จเลยครับ เกี่ยวแบบนี้
รอกของอะไรครับ
ทีซีดีทีครับขายห้าร้อยครับ
ดูช็อตนี้ดีๆนะครับผมนะ ปลากัดแล้วดูที่รอกผมนะครับนะปลากัดผมกด
อุ้ยตาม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 
free spool แล้วก็
กัดอยู่อยู่นะอยู่อยู่
โอ้โห ผมยังไม่ได้กดปิด free spool วัดแล้วเอานิ้วจับ spool เอาอะโอ้โหอย่างฮา
อยู่อยู่ อีกแล้ว อยู่อีกแล้วนะอยู่อีกแล้ว โอ้โหทำไมมันหมานจังวะ คนมันยิ่งจะหมานอยู่ กระสงลายโคตรสวยหนึ่งสองสาม โชว์เสื้อ บี บี โอ หน่อย หนึ่งสองสาม หนึ่ง